ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมถุนประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 มกราคม พุทธศักราช 2567 นะครับนะคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชานะครับโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริง ไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับนะชาวราศีเมถุนครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์อาจารย์จะเปิดนะครับโหราศาสตร์เบื้องต้นนะครับหลักสูตร 2 เดือนนะครับก็จะเรียนนะครับทุกวันจันทร์กับวันอังคาร นะครับเรียนตอน1 ทุ่ม นะครับไปจนถึง3 ทุ่มนะครับเรียนอาทิตย์ละ2วันนะครับวันละ2ชั่วโมงก็เท่ากับว่า4ชั่วโมงนะครับเดือนหนึ่งก็เรียน4ครั้งก็เท่ากับว่า16ชั่วโมงเราเรียน2เดือนก็เท่ากับว่า32ชั่วโมงเหมาะสำหรับท่านที่ต้องการมีรายได้เสริมเหมาะสำหรับท่านที่เตรียมตัวสำหรับเกษียณท่านมีวิชาพยากรณ์ติดตัวไว้รับรองนะครับวิถีชีวิตชะตาชีวิตจะไม่ตกอับแน่นอนนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อตามไลน์ข้างล่างมาได้เลยหลักสูตร2เดือนราคา 5,000 บาทจ่ายเต็มจำนวน 5,000 บาทสำหรับเรียน2เดือน32ชั่วโมงผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับคุณนะครับจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินนะครับก็คือดาวพระจันทร์แน่นอนครับเราจับพระจันทร์ไม่ได้เพราะว่า2วันครึ่ง2วันครึ่ง2วันครึ่งเดินเลยนะครับทุกราศีนะครับทีนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ให้เป็นการชี้นำทางดีกว่าว่าถ้าชาวราศีเมถุนนะครับอยากจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะครับควรที่จะปฏิบัติตนไปใน แนวทางไหนที่จะให้วิถีชีวิตเราเนี่ยดีที่สุดในช่วงนี้ นะครับก็ปรากฏว่าเป็นไพ่ไก่กิไพ่ลุยครับ ไพ่ลุยไพ่สู้นะครับนะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่แห่งความสามัคคีด้วย นะครับตัวเรานั่งบนหลังม้าเราถือดาบพร้อมลุยม้าเนี่ยถือว่าเป็นพาหนะเรารวมทั้งเป็นบริวารรวมทั้ง อยู่ในหมู่คณะนะเป็นเรื่องของความสามัคคีเพราะว่าก็ยกเท้าพร้อมสู้พร้อม ลุยไปกับเรานั่นหมายถึงว่าการเงินการทองเนี่ยนะครับถ้าเกิดท่านใด นะครับ อยากจะพัฒนานะครับเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองหรืออะไรเงี้ยคุณจะต้องมีการเรียนรู้ศึกษา นะครับแล้วก็ดูว่าเราเนี่ยความสามารถเราเนี่ยพอที่จะหาเงินหาทองไปในลักษณะ ประมาณไหนได้ก็คือเราต้องดึงจุดเด่นของเรามาเนี่ยว่าจุดเด่นของเราเนี่ยมันคืออะไรนะครับเราก็พยายาม พัฒนาหรือเรียนรู้นี่ในมุมหาแต่ถ้าเกิดในมุมเสียเราก็ต้องเอาแบบให้จริงจังเลยว่าเงินทองเราหมดไปกับอะไร เราต้องรู้ว่าเงินเราหมดเรื่องอะไรบางคนเนี่ยหมดไปกับเรื่องของ อบายมุขการพนันหรือสิ่งที่อะไรที่มันทำให้วิถีชีวิตตัวเองเนี่ยยุ่งยุ่งวุ่นหมดไปกับความเพลิดเพลินในลักษณะต่างๆนะก็ต้องมาถามใจตัวเองว่ามันลดละเลิกได้ไหม ถ้ามันลดละเลิกได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันดีกับวิถีชีวิตแต่ถ้ามันลดละเลิกไม่ได้เนี่ยพยายามก็ให้มันลดบ้างนิดๆหน่อยๆนะค่อยๆลดจาก100%เหลือ90เหลือ80ค่อยๆลดมาค่อยๆลดมาก็ได้นะมันอาจจะแบบตัดเลยเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยนะครับเพราะว่าวิถีชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ไพ่มาเตือนเนี่ยคือเราต้องเป็นนักสู้ นะสู้กับกิเลสของตัวเองนะสู้ต่อความ เขาเรียกว่าเพลิดเพลินนะว่าเราจะต้องอดทนให้ได้นะอะไรประมาณนี้นะ ทุกเรื่องนะครับแล้วจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จได้นะครับนะก็คือต้องสู้อ่ะมันเหนื่อยนะครับอ่ะต่อไป เดี๋ยวเรามาดูเรือนคู่ครองนะครับ ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดี นะเราจะเรียกว่าปัตตนินะครับในวิชาโหรเนี่ยที่แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครอง ไปอยู่ในไหนไปอยู่ในราศีเมษได้ตำแหน่งราชาโชค และอยู่ในภพของลาภะนะครับที่แปลว่าราบรื่นสะดวกโยธินนะครับก็ต้องบอกว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่ถ้าถามถึงเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือการมีคู่ครองหรือการมีแฟนเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะครับมากกว่าราศีอื่นพอสมควร นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยนอกจากได้ตำแหน่งนะครับ ราชาโชคแล้วเนี่ยยังได้ตำแหน่งนะครับอุดมเกณฑ์ด้วยนะอุดมเกณฑ์ก็คือเกณฑ์อุดมสมบูรณ์แล้วแค่ดาวพฤหัสที่อยู่ใน ภพที่11เนี่ยก็ยังเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเนี่ยตรงเนี้ยพฤหัสเนี่ยถือว่าให้คุณกับชาวราศีเมถุนมากเลยนะนั่นหมายถึงว่าคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่นะครับถูกอกถูกใจนะครับนะเจอคนที่มีหน้าที่การงานดีเจอคนที่สามารถเราเนี่ยสามารถพึ่งพาอาศัยหรือพักพิงได้นะครับด้วยดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวฤาษีนะครับเป็นดาวเป็นคนมีความรู้นะครับนั่นหมายถึงว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยจะเจอคนที่โอบอุ้มช่วยเหลือให้วิถีชีวิตเราดีขึ้นนะครับนะก็คือมาจากคู่ครองก็ได้มาจากแฟนก็ได้หรือคนที่มีแฟนในช่วงนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกอกถูกใจนะครับแล้วก็สามารถ ผลักดันให้วิถีชีวิตเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำปรึกษาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่ได้หมดนะผมมองว่าดาวพฤหัสเนี่ยให้คุณกับชาวราศีเมถุนมากนะครับก็ถือว่าดีมากๆเลยนะเรื่องของความรักเรื่องของอะไรเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในราศีที่สมหวังอยู่นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับก็คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่พระพรหม นะครับคือไพ่พระพรหมเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่แห่งความมั่นคงนะครับเป็นไพ่แห่งครอบครัวเป็นไพ่แห่งองค์กรบริษัทนะครับเรื่องของความรักนะครับก็ต้องบอกว่าเราจะเป็นในลักษณะชิงสุกก่อนห่ามไม่ได้นะครับ คนมีความรักคุณต้องปรึกษาคนที่บ้านเขาพร้อมที่จะช่วยนะคุณดูนะพระพรหมนั่งนะครับพระศิวะ นะพระแม่ลักษมี นะครับพระนารายณ์นะครับพระอนันตราชเห็นไหมคือทุกคนมาประชุมหมดเลย นะครับตรีเทพของฮินดูนี่มากันหมดเลยนั่นหมายถึงว่าเรื่องของความรักคุณเนี่ยคุณจะตามใจตัวเองไม่ได้ นะครับคุณต้องปรึกษาทั้งพ่อทั้งแม่ นะครับไม่ใช่ว่าหนีกันตามไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกนะครับนะถึง การให้เกียรตินะครับผู้หลักผู้ใหญ่ นะบอกกล่าวเขาหน่อยบางทีเป็นผู้หญิงใช่ไหมพ่อแม่กว่าจะเลี้ยงดูมาจนโตใช่ไหม เวลามีครอบครัวมีครัวเรือนยังไงก็ ผูกข้อไม้ข้อมือสินสอดทองมั่นมั่งนะไม่ใช่ว่า เรา ถูกอกถูกใจกันแล้วเราก็ไปอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับ คือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าให้คิดถึงครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับอะไรประมาณนี้เกี่ยวเรื่องของความรักนะแล้วถ้าเกิดว่ามันอะไรที่มันผ่านการไต่ตองจากผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับมันจะเป็นอะไรที่มันจะสมบูรณ์กว่านะครับไม่ใช่ว่าเรารักกันชอบกันแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะมันก็ดูแล้วมันก็ สำหรับผู้ชายเนี่ยไม่ได้เสียหายหรอกนะครับแต่ผู้หญิงเนี่ย ผู้หญิงที่เสียหาย นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะประมาณนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะนะครับนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็คือไพ่ก็มาบอกประมาณนี้แหละนะครับว่า ทำยังไงก็นึกถึง <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่บ้างอะไรประมาณนี้เกี่ยวเรื่องความรักนะก็มันก็จะช่วยอะไรได้หลายๆอย่างนะครับนะอ่ะนะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันในเรื่องของ การงานกันบ้าง นะครับดาวเจ้าเรือนการงานก็เป็นดาวเดียวกันแหละนะครับก็ดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าภพกัมมะ กัมมะก็แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตเนาะกัมมะไปไหนก็มะไปลาภะ งานดีอ่ะงานดีโชคดีได้โอกาสผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมีโอกาสนะครับบางคนก็งานเยอะงานมากงานโดคือถ้าพูดเกี่ยวเรื่องงานเนี่ยเวลากัมมะไปลาภะแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์คือมันถือว่าเป็นดาวที่ดีที่สุดอะนะถ้าตัวเราเองไม่ออกแนวเกเรจนเกินไปเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะอุดหนุนสนับสนุนให้โอกาสอยู่ นะเว้นแต่ว่าโอ้โหเรานี่เหลือเกินจะเยียวยาอะไรเงี้ยอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะในพื้นดวงคุณอาจจะมีดาวที่เป็นศัตรูหรือ ดาวอะไรสักอย่างแหละที่มาคอยขัดขวางนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเจอดาวคู่มิตรเจอดาวที่ให้คุณมาจะพบเรื่องที่ให้คุณนะโอ้แล้วดาวเข้าอย่างนี้นะบอกได้เลยว่าปังปุริเยเปปุริยังนะครับมีความสุขกับการทำงานนะครับทำงานแล้วได้ผล กำไรเยอะนะครับแล้วก็ได้ผลงานมากนะครับเวลากรรมะลาภะอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่แบบหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะอันนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวเรื่องนี้ยังไงให้แบบ รวยกว่าเดิมอีกนะ <laughs> อย่าโลภมาก ไพ่ <laughs> พระพุทธเจ้านะครับในมุม เขาเรียกว่าในมุมสัจธรรมดีกว่า นะในมุมสัจธรรมก็คือว่า ทำงานแบบว่าตรงมาตรงไป ไม่คดโกงไม่อะไรเงี้ยมันจะมีผลดีต่อระยะยาวเพราะไพ่พุทธเจ้าเนี่ยเป็นไพ่ที่สมถะนะครับเป็นไพ่ที่ ไม่เอาเปรียบนะครับ คือมันจะได้ใจในอนาคตตรงมาตรงไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรามองไปในลักษณะของ เชิงกันหาเนี่ย นะครับก็ไพ่พุทธเจ้าเนี่ยเป็นลักษณะว่าให้เรารู้แจ้งรู้จริงเกี่ยวสายงานระบบงานเราอะนะเราคิดดูว่าเราพูดถึงความเป็นจริงอะอย่างพระเกจิที่ดังๆเนี่ย นะครับที่เป็นพระอริยะหลายๆท่านเนาะ ท่านก็เอากิเลสออกจากจิตเนี่ยนะครับโดยเอาข้อธรรมเอาอะไรมาเนี่ยจนบรรลุธรรมนะครับ จนบรรลุอรหันต์อย่างนี้นะ ก็มาจากสัจธรรมความจริงนะถ้าเรามองเกี่ยวเรื่องของการหาเงินหาทองหารายได้เกี่ยวเรื่องของการงานอะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้ว่าไองานเราเนี่ยเส้นทางไปทางไหน มันจะต้องไปยังไง อะไรคือปัญหาอะไรคืออุปสรรคอะไรคือจุดส่งเสริมเราต้องรู้ถ้าเรามีทุกอย่างครบ องค์ประกอบเราสำเร็จแน่นอน นะแต่ต้นทุนคนเราไม่เหมือนกันนะบางคนเนี่ยคิดจะทำอย่างนี้ก็ติดนู่นติดนี่ติดนั่นติดสารพัดติดนะคุณก็ต้องเบนเข็มไปในส่วนที่ เอาให้เรามันเอื้อประโยชน์กับเรามากที่สุดอ่ะ อย่างสมมติว่าบางคนเนี่ย นะจะทำร้านอาหาร แต่ว่าไม่มีองค์ความรู้เลยไม่มีใครในบ้านในวงตระกูลไม่มีใครที่มีความรู้ด้านนี้เลยมันก็สู้กับคนที่โอ้บ้านเขาเป็นร้านอาหารมาตั้งแต่เกิดเลย เขามาทำนี่ก็มีสูตรมีอะไรหมดนะทุกอย่างแทบแบบประเคนให้เลยเห็นไหมอันนี้คือต้นทุนที่มันต่างกันแล้วใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องหาต้นทุนของเราอะว่าเราพอทำอะไรได้บ้าง นะแล้วเราก็พัฒนาไปนะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ให้เข้าใจถึงหลักเหตุผลตรรกะความจริงเลยว่างานของเราเนี่ย ถ้ามันจะไปอยู่ในจุดที่สำเร็จหรืออยู่ในจุดที่ ราบรื่นหรืออะไรเงี้ยมันต้องเป็นลักษณะประมาณไหนเราต้องคิดและต้องพิจารณานะครับนะไพ่เขามาบอกประมาณนี้นะก็เน้นเรื่องของการงานการเงินความรักเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมครับผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอเข้ามาอภัยด้วยนะครับนะก็ขอให้ปีใหม่ปีนี้ชาวนะครับราศีเมถุนทุกท่านเป็นปีแห่งความสุขเป็นปีแห่งความสมหวังเป็นปีแห่งความร่ำรวยนะครับนะคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนารวยๆเฮงๆปังๆกับทุกท่านนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ